น้อง โอ้ย บ่าวผู้ไทยเอ้ย เอ้ยเออเออละเมอเลยมอน โดนบอนเจอมาโก
ลูกสาวหลาคอย พี่น้องสำหรับมื้อนี้ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องได้เป็นเกียรติอย่างยิ่งพี่น้องทางช่องหมอลำสิงห์ชาแนล มื้อนี้ นักร้องอัดแผ่นเพิ่นได้มาเยี่ยมมายาม ช่องหมอลำสิงห์ชาแนลพี่น้อง ดาววีศรีมุกดา เพลงที่เพิ่นร้องพี่น้อง ผู้ชายใจหมาเนาะเป็นเวอร์ชั่นของดาวี ศรีมุกดาพี่น้อง เวอร์ชันแต่ละเวอร์ชันพี่น้อง ชื่อเพลงอันเดียวแต่ว่าหลายคนร้องพี่น้องเพราะฉะนั้นเป็นเวอร์ชันของเพิ่นคือ ดาวีศรีมุกดาพี่น้อง ฝากเด้อพี่น้องสิไปเอามาเป็นนางเอกหมอลำช่องหมอลำสิงห์ชาแนลไปบ่ล่ะมาน้ำอ้ายบ่มาน้ำลุงบ่
ไปอยู่จ้ามาอยู่จ้า
นี่สัญญาดิ
จ้า
มานี่เด้
แน่จ้า
นี่เบิ่งสาวมุกดาหารสิตัวบ่พี่น้องถ้าติดตามไปเด้อ
บ่ตัวดอกจ้า
ถ้าติดตามเบิ่งไปยาวๆ สาวมุกดาหารเนี่ยจังไหนว่าสิมาเป็นนางเอก ช่องหมอลำสิงห์ชาแนลว่าซั่น โอ้ดีใจหลายจ้ะเนาะ หมอลำของเฮาสืบสาน วัฒนธรรมหมอลำเก่าๆย้อนยุคพี่น้อง ซึ่งเก็บตกเอาหมอลำพุ่นละลูกหลานเฮาเกิดบ่ทัน เกิดบ่ได้ไงบ่ทัน สินำมา ให้พี่น้องในเบิงเช่นนักร้องผู้นี้พี่น้อง10 ปีขึ้นหลังเพิ่นเป็นดาวเด่น ผู้ชายใจหมา ดาววีศรีมุกดา นักร้อง ดังพี่น้องในช่วงนั้นพี่น้อง จากนี้หมอลำสิงก็ได้นำหาไปพบไปพ่อเพิ่นอยู่ทางเพิ่นมางาน อำเภอเขาวง อำเภอเขาวงหมอลำสิงไปถ่ายถ้ำก็เลยไปพ่อ ไปเห็นเพิ่น ก็เลยถามว่าไปจังไหนมาจังไหน ก็เลยได้ มาเฮ็ดคลิปสอบถามประวัติเพิ่นน้องลาเดียวนี้ลูกลา ไปพักอยู่ทางไหนน้องลาไกลบ่
มันบ่ไกลปานใดจ้า
พูดเลยเนาะสกลนครเนาะ
แม่นจ้า
ก็ถือว่าไกลอยู่เด้
<laughs> จ้า
สกลนครกับกาฬสินธุ์คนละจังหวัดได้ลูกหลาย
แม่น คนละจังหวัดเลยข้ามจังหวัดมา
คนละจังหวัดเด้
พอใจกินฮอดก็มาหากันเนาะ
โอ้ยฟังค่ะเนี่ย
จ้า
สาวมุกดาหาร ขินหอดช่องหมอลำสิงว่าซั่น
แม่น
ได้ไปพบไปพ้อกันเป็นพี่เป็นน้องกัน นำผ้า ผลงานเก่าๆมาฝากมาตอนพี่น้อง ฝากการสนับสนุนเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ช่องหมอลำสิงห์เนี่ยเข้าไปเบิ่งเพลง ผู้ชายใจหมาเวอร์ชั่น ดาววีศรีมุกดาเนี่ยพี่น้องไปให้กำลังใจเพิ่น เป็นนักร้องเก่า บาดนี้สิไปเอามาเป็นนางเอกหมอลำเก่า <laughs> เป็นไรพี่น้อง
จ้า
ให้การสนับสนุนติดตามเนี่ย ลูกหลานให้ถามอีหลีเนี่ย
จ้า
ระยะอยู่ในสายบันเทิง ได้ลูกได้ผัวบ่ มีครอบครัวบ่
ตอนนั้นคือเลิกกันกับผัวนะ
โอ้มีแสดงว่ามีตอบสั้นๆก็ได้จ้ะ
นี่ อ๋อจ้ะ มีจ้า
<laughs> มีเนาะโอ้
จ้ะมี
อันนี้ล่วงลึกไปหน่อยนึง
ค่ะ
เพื่อหยังบ่เพื่ออยากให้น้องพี่น้องเฮาได้รู้จักกันละว่า
จ้า
เป็นจังไรไปจังไรมาจังไร เดี๋ยวนี้โสดแม่นบ่
จ้า
โสดเนาะเว้าอีหลีเด้
จ้า
ในตัวท่านผู้ชมได้เพิ่นเบิ่งเด้
อันนี้ก็ตอนนี้ก็คือมีแฟน
ยัง มีอยู่แม่นบ่
มีอยู่จ้าจ้าจ้า
นั่นล่ะให้เว้าความจริงมีก็ว่ามี
ช่วงหนึ่งบ่มีแต่ตอนนี้มีแล้วนะ
โอ้ โอเคจ้าโอเค
จ้า
นี่มันเป็นทางชีวิต ของแต่ละคนพี่น้อง ทางชีวิตของแต่ละคนมันก็ต้องเดินไปเรื่อยๆพี่น้อง บ่หยุดอยู่กับที่ดอก อันสิ่งที่มันบ่หยุดที่แน่นอนที่สุดคือ เฒ่าไปเรื่อยๆตัวลูกละ
แม่
<laughs> เฒ่าไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเอาได้มาพบมาพ้อกันกันละฝากต้อนละฝากไปให้กำลังใจช่องหมอลำช่องเพ่ง
แม่น
ดาวีศรีมุกดานให้กำลังใจกันไป ลูกหลานเกิดบ่ได้ไงบ่ทันเด้พี่น้อง เด็กน้อยอายุ10 ปีนี่ห้อยเขาใหญ่เลยได้เล่นโทรศัพท์เป็นเก่งอีกด้วย เกิดบ่ทันดอกบ่เห็นดอก เพ่งขึ้นมาใหม่ๆยังบ่ทันแต่เดี๋ยวนี้เด็กน้อยรุ่นนั้นเขาใหญ่ขึ้นมาแล้ว ก็เลยได้บอกว่าฝากให้กำลังใจกันเด้ออย่างน้อยๆก็ลูกหลานเฮาก็ได้รู้จักว่านี่ คือสมัยก่อนเขาเป็นนักร้องดัง นักร้องอัดแผ่นพี่น้อง ฝากต้อนพี่น้องเฮา ลูกหลานมีหยังสิเว้ากับท่านผู้ฟังผู้ชมบ่ ฝากต้อนฝากขอบบุญขอบคุณอีหยังก็แล้วแต่อาว่าดู
จ้ากะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่อัน หมอลำสิง ชาแนล เชิญมามื้อนี้กะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าแล้วก็ติดตามผลงานเพลงของหนูเด้อจ้า
ถ้าสิมีผลงานเพลงใหม่ออกมาอยู่ติลูกละ
จ้า จ้า
โอ้เอาพี่น้องเฮาถ้าติดตามเบิ่ง
จ้า ถ้าติดตามเด้อค่ะเด้อ
บุญผ้าวาสนาทรงอาจสิดังคือเก่าเนาะลูกหลานเนาะ
จ้า จ้า จ้า
บ๊ายบายท่านผู้ชมเนี่ย
บ๊ายบายจ้า
สวัสดีครับผม
จ้า